สองคุณประโยชน์ของจิตรกรรมไทยที่หลายคนอาจยังไม่รู้นะครับ ศิลปะไทยนะครับเราก็จะมีคู่กับประเทศไทยมายาวนาน และสิ่งที่เราจะศึกษากันได้ทุกวันนี้ก็คือไม่ว่าจะเป็นจิตรกรรมประติมากรรม หรือสถาปัตยกรรมโบราณแต่เก่าก่อนนั้นนะครับ ก็จะมีการสืบเนื่องต่อกันมา และถ้าเราวิเคราะห์กันไปจริงๆนะครับ เกี่ยวกับจิตรกรรมไทย ลักษณะเด่นของจิตรกรรมไทยนะครับ ก็จะมีการนำไป เล่าเรื่องเกี่ยวกับพระพุทธประวัตินะครับ อย่างที่เราจะเห็น ในผนังโบสถ์พระวิหารต่างๆนะครับ เพราะฉะนั้น ข้อหนึ่งนะครับของคุณสมบัติที่นำไปใช้ประโยชน์ของการเขียนจิตรกรรมไทยนั่นก็คือเป็นภาพที่มีลักษณะการเล่าเรื่องนะครับ ที่เราจะเห็นกันประจำก็คือการเล่าเรื่องเกี่ยวกับพระพุทธประวัตินะครับ ชาดกหรือว่าวรรณกรรม รวมถึงการเล่าเรื่องเหตุการณ์บ้านเมืองณขณะนั้นด้วยนะ แต่ถ้าเราจะเห็นกันบ่อยๆก็คือภาพเล่าเรื่องเกี่ยวกับวรรณคดีที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับไตรภูมิกถาหรือว่ารามเกียรติ์นั่นเอง ส่วนคุณประโยชน์ข้อที่สองนั่นก็คือการนำลวดลายนะครับไปประดับในเครื่องใช้อุปโภคบริโภคต่างๆนะครับ หรือว่าเครื่องใช้ทางพระพุทธศาสนา หรือเครื่องใช้ ตามตำหนบธรรมเนียมประเพณีต่างๆนะ อย่างที่เราจะเห็นกันอยู่ทุกวันนี้ที่สืบทอดกันมานั่นก็คือตู้พระไตรปิฎกหรือตู้พระธรรมนั่นเอง ก็จะมีการเขียนลวดลายเกี่ยวกับลวดลายไทย ประกอบที่เรียกว่าลายรดน้ำปิดทองนั่นเอง รวมถึงการนำไปประดับเครื่องใช้พวกพาน พวกฉากรับแลอะไรพวกนี้นะครับ ก็จะ นำลวดลายไปประดับ อันหนึ่งนะครับ เวลาเราจะนำไปเขียน ไม่ว่าจะการเขียนเรื่องราวต่างๆ เราจะต้องดูสถานที่หรือพื้นที่ที่เราจะต้องเขียนด้วยนะว่าเหมาะสมกันอย่างไร อย่างเช่นถ้าเราเขียนพระพุทธประวัติ เราก็ควรจะเขียนในผนังโบสถ์นะครับ หรือว่าสถานที่ที่รู้สึกว่าศักดิ์สิทธิ์ หรือว่า ให้เกียรติให้เคารพในพระพุทธศาสนา แต่ถ้าจะเขียนเกี่ยวกับฉากบางตาก็มักจะเขียนเป็นวรรณคดีต่างๆ จึงจะเหมาะสมนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลเวลาเราจะเลือกเขียนเล่าเรื่องประเภทใดนะครับ เราต้องดูให้เหมาะสมว่า ภาพที่เราเขียนนั้นจะไปอยู่ในวัสดุใดหรือพื้นที่ใดเหมาะสมเหมาะควรตามตำรับประเพณีอย่างที่เป็นมาแต่ก่อนหรือไม่ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นคุณสมบัติต่างๆที่นำไปใช้ต้องพิจารณาตามความเหมาะสมในการใช้งานด้วยนะครับ ว่าเราจะเขียนภาพอะไรณที่ใด